จากกองทุนหมู่บ้านสู่คดีฉ้อโกงประชาชน เสียงลมพัดผ่านทุ่งนา อาทิตย์ยามเช้าส่องลงบนหมู่บ้านเล็กๆ เรื่องราวของเพื่อนเก่าสามคนที่เริ่มจากความไว้ใจ แต่ลงเอยด้วยบทเรียนราคาแพง หน้าบ้านลุงชวน ลุงชวนยิ้มกว้าง ลูบเครา พวกเรามีเงินกองทุนตั้งหลายหมื่น ถ้าปล่อยไว้มันก็เฉยๆ แต่ถ้าหมุนให้ถูกทาง ได้กำไรเดือนละสิบเปอร์เซ็นต์นะ รวยกันหมดแน่ ป้าพรหัวเราะเสียงดังตบมือ โอ้ย ลุงพูดแล้ว ฉันก็เห็นภาพเลยนะ เงินงอกเงินโต พวกเพื่อนบ้านเขาก็ต้องอยากฝากแน่ๆ ตาเกื้อพยักหน้าช้าๆ อืม แต่สิบเปอร์เซ็นต์มันสูงไปหรือเปล่า ลงทุนอะไรได้ขนาดนั้น ลุงชวนโบกมือไม่สน อย่าคิดมากตาเกื้อ คนเก่าได้ดอกจากเงินคนใหม่ ง่ายนิดเดียว ผ่านไปหลายเดือน ชาวบ้านต่อคิวมารับดอกเบี้ย เงินกองทุนเริ่มร่อยหรอ ป้าพรหันมาหาลุงชวน เงินเริ่มไม่พอจ่ายแล้วลุง คนเริ่มถามหาทุนคืน ลุงชวนขมวดคิ้ว ใจเย็นๆ เดี๋ยวหาคนใหม่เพิ่ม เอามาจ่ายของเก่า ตาเกื้อถอนหายใจ แบบนี้ไม่ต่างจากขุดหลุมกลบตัวเองนะลุง เรากำลังเล่นกับไฟ เสียงเคาะประตูแรงๆ ชาวบ้านพูดด้วยความโกรธ พวกเอ็งหลอกพวกข้า เงินที่ฝากไว้ หายไปไหนหมด ลุงชวนเสียงสั่น ข้าไม่ได้โกง ข้าแค่หมุนเงินพลาด ความไว้ใจที่สร้างมาทั้งชีวิต พังทลายในชั่วพริบตา เสียงเรียกร้องความยุติธรรม ดังไปถึงโรงพัก และในที่สุดศาลตัดสินว่าพวกเขามีความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ในห้องพิจารณา ผู้พิพากษาพูดด้วยเสียงหนักแน่น ศาลพิพากษาว่าจำเลยทั้งสามมีความผิดข้อหากู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน จึงลดโทษลงเหลือจำคุกคนละสามปีสี่เดือน ให้รอการลงโทษจำเลยทั้งสามเป็นเวลาสองปี พร้อมชดใช้เงินคืนผู้เสียหายครบถ้วน ตาเกื้อน้ำตาคลอ กรรมมันตามทันจริงๆเพื่อนเอ๋ย เวรกรรมไม่เลือกที่เกิดไม่เลือกคนทำ ไม่ว่าคุณจะทำด้วยเจตนาดีหรือผลประโยชน์ส่วนตัว วันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาเสมอ